สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องอนาคตตอนเด็กหญิงปลาหมึก เรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มนักเรียนและชาวบ้านในชุมชนแออัดที่ต้องทนอยู่กันอย่างลำบาก หลังจากประเทศไทยและทั่วโลกฝนตกหนักไม่ยอมหยุดเป็นเวลา 3 ปี จนวันหนึ่งทั่วโลกได้คิดค้นวัคซีนที่ฉีดเข้าไปในร่างกาย และจะทำให้กลายร่างเป็นปลาหมึก เพื่อทนต่อสภาพน้ำที่กำลังจะท่วมโลกได้แต่ถึงอย่างนั้นพวกนักเรียนและชนชั้นล่างก็ยังไม่มีโอกาสได้วัคซีนนั้นอยู่ดี สุดท้ายแล้วพวกเขาจะได้วัคซีนไหม ฝนจะหยุดตกเมื่อไหร่ เรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกัน เริ่มเรื่องกันที่ในปี 2594 ยุคที่ประเทศไทยมีเทคโนโลยีทันสมัยมากๆ ตอนนี้ทั่วโลกมีฝนตกหนักไม่หยุดเป็นเวลาเกือบ 3 ปีแล้ว รัฐบาลได้สั่งให้ประชาชนยกระดับขึ้นมาอยู่เมืองชั้นบน เพราะว่าจะปล่อยน้ำให้ทั่วเมืองชั้นล่าง โดยที่ไม่รู้เลยว่ามีคนในชนชั้นล่างตามสลัมที่ยังไม่ได้ถูกพาย้ายขึ้นไปเมืองชั้นบนด้วย โดยเฉพาะชุมชนนีโอสลัมคลองเตยแห่งนี้ทุกคนต้องช่วยเหลือกันเอง เพราะว่ารัฐบาลไม่เคยเห็นหัวพวกเขาเลย ในห้องเรียนแห่งหนึ่งของชุมชนนีโอสลัมคลองเตย แม้ว่าฝนตกหนักแค่ไหน น้ำจะท่วมแค่ไหน ครูฝ้ายก็ยังไม่หยุดสอนนักเรียน เพราะว่าอยากให้เด็กๆทุกคนได้ความรู้ สาวน้อยคนนี้ที่กำลังอ่านบทความหน้าชั้นเรียนอยู่นี่ เธอชื่อว่ากัลปังหา หรือเรียกสั้นๆว่าปัง เธอเป็นความหวังของหมู่บ้านที่อยากจะให้ครอบครัวและคนในชุมชนได้รับสิทธิ์ต่างๆ ที่คนไทยคนหนึ่งสมควรจะได้รับ แถมเธอยังมีเสียงที่เป็นเหมือนพลังวิเศษ เวลาเธอร้องเพลงทีไรทำเอาคนที่ได้ฟังเหมือนกับต้องมนในเสียงใสๆของเธออีกด้วย ระหว่างที่ปังกำลังอ่านบทความอยู่ ด้วยความที่ต้องอยู่แต่กับน้ำกับฝน ก็มักทำให้เธอเป็นหวัดอยู่บ่อยๆ รวมถึงวันนี้ด้วยปังทนไม่ไหวจามใส่หน้าครูฝ้าย น้ำมูกกระเด็นโดนเต็มหน้าไปหมด จนเพื่อนๆต่างพากันร้องว่าหยีดังลั่นห้องเลย หลังจากเรียนเสร็จทุกๆวันปังกับมุกเพื่อนสนิทของเธอ ก็มักจะไปเดินเล่นต่างๆในชุมชน ก่อนเข้าบ้านเป็นประจำ มุกมักจะแวะยืนดูร้านขายปลาหมึกทุกวัน เพราะว่าเธออยากกินแต่ก็ไม่มีเงินเลยสักบาท เราก็จะได้เห็นว่าระหว่างทางที่ปังกับมุกเดินเข้าไปในชุมชนนีโอสลัมคลองเตยนั้นต้องต่อสายเพื่อเป็นทางเดิน เพราะบ้านของพวกเขาแทบจะจมลงไปในน้ำอยู่แล้ว ชาวบ้านและเพื่อนบ้านทุกคนในนี้มีจิตใจที่ดีมาก ช่วยเหลือกันอยู่ตลอด ถึงแม้ว่าพวกเขาจะโดนรัฐบาลทิ้ง แต่ก็ไม่เคยท้อในโชคชะตาของตัวเองเลย หลังจากที่ทั้งสองคนเดินมาทักทายตลอดทั้งซอยแล้ว และก็แยกย้ายกันเข้าบ้านของตัวเอง มุกอาศัยอยู่กับพี่ชาย2คน ส่วนปังอาศัยอยู่กับพ่อแม่ยายและพี่ชาย ซึ่งถ้าดูดีๆก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมาก ถึงแม้ว่าจะไม่มีเงินทองมากมาย แต่ทุกคนก็อยู่กันได้อย่างมีความสุข ระหว่างที่บ้านของปังกำลังร้องเพลงเต้นเฮฮากัน มุกก็มาหาอีกแล้ว ปกติแล้วมุกจะมานอนบ้านปังเกือบทุกวัน จนเรียกได้ว่าแทบจะเป็นลูกอีกคนของบ้านนี้ไปแล้ว ตอนค่ำอยู่ๆก็มีประกาศสำคัญทางทีวีทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยด้วย ตอนนี้ทางฝรั่งค้นพบวัคซีนเพื่อต่อสู้กับโรคระบาดที่มาจากน้ำ และทนต่อน้ำมากๆ ชาวบ้านในชุมชนนีโอสลัมคลองเตย ที่ได้ยินแบบนั้นก็ต่างพากันดีใจ ที่พวกเขาจะรอดตายจากเหตุการณ์ฝนตกไม่หยุดนี้แล้ว แต่ดีใจยังไม่ทันจะเสร็จ ก็ทำเอาทุกคนถึงกับช็อก พอทางฝรั่งให้ดูผลข้างเคียง จากคนที่ฉีดวัคซีน นั่นก็คือจะมีหนวดเหมือนปลาหมึกที่ใต้คางนั่นเอง หลังจบข่าวนายกถังพลเอกยุทธวิธี ก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวทันที ว่าเป็นคนดีๆไม่ชอบ อยากเป็นสัตว์ประหลาดก็ไปอยู่ดาวอังคารนู่นไป ใครจะบ้าก็บ้าไปเถอะเขาไม่เอาด้วย พูดจบก็ลงท้ายด้วยคำว่านะจ๊ะ นักข่าวก็เลยถามต่อว่าท่านนายกมีทางออกอะไรต่อจากนี้ไหม นายกก็โมโหอารมณ์ฉุนเฉียว บอกว่าตอบอยู่นี่ไงไอ้บ้า ตัดกลับมาที่ชุมชนนีโอสลัมคลองเตย หลังจากได้ดูข่าวนายกกันแล้ว ก็ต่างพากันโมโหมาก ไม่มีหน่วยงานไหนจะมาช่วยพวกเขาเกือบ3ปีแล้ว ต้องช่วยกันเอง แถมวัคซีนก็ไม่รู้ว่าจะได้ตอนไหน เพราะว่าถ้าวัคซีนล็อตแรกมาก ก็คงไปอยู่กับพวกที่มีเงินมีอำนาจหมดทุกคนต่างพากันเป็นห่วงอนาคตของลูกหลานมากๆ พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าตัวพวกเขาเองอีกไม่กี่ปีก็จากโลกนี้ไปแล้ว แต่พวกลูกหลานต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป จะมีคุณภาพชีวิตกันแบบนี้โดยไม่พัฒนาอะไรกันขึ้นมาบ้างเลยหรอ ตัดมาที่ปังกับมุก นั่งคุยตัดพ้อถึงเรื่องที่เกิดขึ้นกันสองคน ปังบอกว่าเธออยากออกไปวิ่งเล่นที่สนามกลางแดดให้เหงื่อออก ให้เหมือนเมื่อก่อน อยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้มุกก็เลยพยายามปลอบว่าอย่าคิดมาก เดี๋ยวพวกผู้ใหญ่ก็หาทางแก้ได้เอง เด็กอย่างเราทำอะไรไม่ได้หรอก ปังก็เลยถามว่าทำไมเราต้องรอแต่ผู้ใหญ่ เด็กอย่างเราทำอะไรไม่ได้เลยหรอ ระหว่างนั้นเองก็มีโฆษณาบนจอยักษ์เด้งขึ้นมาพอดี ว่ากำลังมีการรับสมัครรายการประกวดร้องเพลงอยู่ ซึ่งปังที่เห็นแบบนั้นก็ไม่รอช้า ไปที่รายการนั้นเพื่อแข่งขันทันทีพอไปถึงก็มีแต่ผู้ใหญ่มาแข่งขันกันอย่างดุเดือด จนถึงรอบของปัง เธอขึ้นไปโชว์บนเวที โดยมีกรรมการทั้ง3คนคอยมองอยู่ ซึ่งปังก็ทำได้ดีมากๆ น้ำเสียงเธอหวานจนมดแทบขึ้นเลยทีเดียว ทำเอากรรมการและทุกคนที่ดูผ่านจอทีวี เหมือนต้องมนต์สะกดไปตามๆกัน หลังจากร้องเพลงจบ กรรมการก็ถูกใจมากหนึ่งในคณะกรรมการถามปัง ว่าถ้าชนะรายการนี้จะเอาเงินไปทำอะไร ปังก็บอกว่าเธอจะเอาเงินไปซื้อบ้านใหม่ให้พ่อและแม่เพราะว่าบ้านกำลังจะจมน้ำและจะเอาเงินอีกส่วนหนึ่งไปซื้อวัคซีนมนุษย์น้ำไปแจกคนในชุมชนเพราะคนที่นั่นป่วยกันเยอะมากกรรมการที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับน้ำตาไหลออกมาเลยเพราะคิดมาตลอดว่ารัฐบาลจัดการพาทุกคนขึ้นมาเมืองชั้นบนหมดแล้วแต่ยังมีคนต้องลำบากถูกทอดทิ้งอีกเยอะและสุดท้ายปังก็ไม่ได้ชนะในรายการนี้เพราะมีคนที่เก่งกว่าหลังจากนั้นปังกลับมาบ้านทุกคนก็ต้อนรับกันอย่างดีและให้กำลังใจว่าไม่ชนะไม่เป็นไรเพราะปังชนะใจทุกคนที่อยู่ที่นี่แล้วระหว่างนั้นเองก็มีคนเห็นว่าคลิปปังที่ตอบคำถามก็ดังพลุแตกคนแห่แชร์กันในโลกโซเชียลพร้อมกับด่ารัฐบาลว่ากำลังทำอะไรกันอยู่จนติดเป็นแฮชแท็กว่าฝนตกทั่วฟ้าแต่เปียกไม่เท่ากันทำให้ตอนนี้คนทั่วประเทศรู้แล้วว่ายังมีคนถูกทอดทิ้งในชุมชนนีโอสลัมคลองเตยอยู่นายกถังที่เห็นกระแสสังคมกำลังโจมตีเขาอยู่ก็เลยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเก่งนักใช่ไหมถ้าเก่งก็มาทำกันเองนายกไม่ใช่ยามที่จะทำได้ทุกอย่างแถมยังบอกอีกว่าจะสร้างโดมแก้วกินนารีเพื่อป้องกันน้ำฝนแห่งแรกที่ชุมชนนีโอสลัมคลองเตยนี้ด้วยทำเอาทุกคนในโซเชียลถึงกันลุกขึ้นมาด่าอีกครั้งว่าทำไมวัคซีนหาง่ายๆไม่เอามาให้คนในชุมชนไปก่อนเขาต้องการวัคซีนมากกว่าโดมเล้าไก่นี้นายกก็ออกมาบอกอีกว่าที่โลกมันเป็นแบบนี้ก็เพราะพวกเราที่ทำกันเองต้องแก้ไขที่ตัวเราโทษประชาชนว่าเป็นคนผิดทำเอาชาวบ้านในชุมชนสงสารคนรุ่นต่อๆไปที่จะเกิดมาแล้วต้องเจอสังคมแบบนี้มากตัดมาที่โรงเรียนครูฝ้ายบอกกับนักเรียนทุกคนว่าพรุ่งนี้นายกจะมาปลูกผักเป็ดแดงที่โรงเรียนและจะให้ปังร้องเพลงเพื่อเป็นการต้อนรับนายกอีกด้วยถึงแม้ว่าปังจะไม่อยากร้องก็เถอะตอนกลางคืนระหว่างที่ครอบครัวของปังกำลังนอนหลับกันอยู่นั้นทันใดนั้นเองชุมชนนีโอสลัมคลองเตยก็ต้านทานน้ำฝนไว้ไม่อยู่แล้วน้ำท่วมทะลักเข้ามาจนเกือบจะท่วมเตียงจนทุกคนในชุมชนต้องย้ายไปอยู่ที่ศูนย์อพยพกันหมดระหว่างที่ทุกคนกำลังนั่งเครียดเรื่องบ้านตัวเองกันอยู่ก็มีโดรนจากคนของนายกเข้ามาตรวจจับเพื่อหาตัวปังเพราะว่าอยากจะได้หน้าจากโซเชียลพอพบตัวปังแล้วก็สั่งให้คนเข้าไปทันทีพร้อมกับอุ้มตัวปังไว้นักข่าวก็มากันเต็มไปหมดทำเอาปังตอนนี้รู้สึกกังวลมากและสับสนไปหมดว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่มุกที่อยากจะช่วยเพื่อนของเธอก็เลยแกล้งร้องไห้เพื่อดึงดูดความสนใจและมันก็ได้ผลจริงๆเพราะตอนนี้ทุกคนและนักข่าวมุ่งไปที่มุกจนหมดระหว่างนั้นเองนายกก็เปิดตัวมาแบบเท่ๆใส่ผ้าปิดปากมาด้วยและก้มลงไปกอดมุกไว้แต่พอนายกเห็นแผลตามตัวของมุกที่ติดเชื้อจากน้ำฝนเท่านั้นแหละก็ทำท่ารังเกียจผลักมุกออกจนผ้าปิดปากของตัวเองหลุดไปด้วยทำให้ตอนนี้ทุกคนรู้แล้วว่านายกแอบไปฉีดวัคซีนปลาหมึกมาเพราะที่คางมีหนวดปลาหมึกด้วยและสาเหตุที่นายกชอบออกมาโจมตีด่าวัคซีนว่าไม่ดี นั่นก็เป็นเพราะว่าแอบซื้อมาให้พรรคพวกของตัวเองได้ฉีดก่อนนั่นเอง เพราะว่างบมีจำกัด นายกก็เลยแก้ตัวว่าอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะจ๊ะ ชาวบ้านที่ทนไม่ไหวก็เลยลุกขึ้นไปถีบหน้าซะหงายล้มลงไปเลย หลังจากนั้นทีมนายกก็โดนตรวจสอบ ว่าแอบสั่งวัคซีนมาให้พวกพ้องของตัวเอง ที่เป็นทหารจนเกือบจะหมด ด้วยความที่งบประมาณมีอยู่อย่างจำกัด ก็เลยออกข่าวลวงว่าวัคซีนไม่ดี และไม่คิดจะใช้ หลังจากวันนั้นนายกก็ประกาศลาออก และประชาชนทุกคนก็ทยอยได้รับวัคซีน รวมไปถึงชุมชนนีโอสลัมคลองเตยอีกด้วยทำให้ทุกคนได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างมีความสุข หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปหลายเดือน อยู่ๆก็มีแดดออกทำเอานักเรียนที่นั่งเรียนอยู่ถึงกับสตันเงียบกันไปหมดว่าเกิดอะไรขึ้น พอมุกตะโกนว่าแดดกลับมาแล้ว ทุกคนก็ออกไปวิ่งเล่นกลางแจ้งเหมือนที่เคยทำเมื่อก่อนกันทันที โดยที่ไม่รู้เลยว่านี่กำลังจะเป็นจุดจบของโลก หลังจากที่มีภาวะโลกร้อนฝนตกมานาน และตอนนี้โลกกำลังจะกลายเป็นร้อนจนทุกสิ่งทุกอย่างโดนเผาและไหม้แทน จบลงไปแล้วสำหรับอนาคตตอนเด็กหญิงปลาหมึก เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย